ดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับเช้านี้ ตื่นเช้าขึ้นมาครับคืนพักแรมเมื่อคืนเล่นอยู่นี่พักอยู่นี่นอนอยู่กับหม่องนี่ แต่ตอนนี้ครับทีมงานเขาเตรียมตนเตรียมตัวครับสตาร์ทเครื่องแล้วเตรียมตัวเดินทางครับ ที่อย่างก็ตลาดทับหก สีคิวครับมื้อนี้ ตั้งหน้าตั้งตาออกแล้ว ตัวเตรียมตัว ขยับแล้วพอยุทธก็จะออกไปน้ำคือกันครับ ผู้ใดพร้อมก่อนออกก่อนครับมื้อนี้ ตัวนี้ก่อน ทีมงานบางส่วนก็หากินกาแฟกาแฟครับตื่น เก็บสิ่งเก็บของครับ ชุดแรกชุดเวทีมื้อนี้สิออกก่อน อ่ะขยับขยับ ไม่ยังล่ะนะ เอาไปทีมใส่ล่ะ เอาไปใส่ละพี่เซียน ข้างนอกติ กระจกแตกเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง จก หามไปแล้ว วานไปใส่ ว่าสิเปลี่ยน น้ำมันเครื่องมานะ ว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมดยกหัวขึ้น อ้วเลือดบ่เนี่ย ได้กระจกใหม่ สิเลยพี่น้องครับอยู่ซื่อๆมันก็แตกได้ได้เวลาเวลามัน สร้างติดไว้ให้ไหมเพิ่นก็เลยดึงไว้สักก่อนให้มันอยู่ติ ให้ยางมันอยู่ตัวก่อน โอ้เพิ่นล้างรถติคือทรงใหม่ๆเหลี่ยมๆรถแต่ละคัน เตรียมตัวเตรียมตนเตรียมตัว ออกเดินทางครับเป้าหมายพิกัดอยู่ที่ อำเภอสีคิ้ว ไปแล้วครับขั้นแรกออกแล้ว สำคัญที่สุดก็คือขยะ เพิ่นเฮามายามให้เพิ่นดีใจครับเฮาไปให้เพิ่นคิดฮอด ทางพุ่นครับ เจ๊กุ้งกำลังกวาดทำความสะอาดอยู่ข้างใน หยุดกันเบื้องส้นทางนี้สะอาดแล้ว เหลืออยู่นี่เป็นบางส่วนครับ
ไปตอนไหน
ก็ออกเดี๋ยวนี้คือกัน
โอเคครับไปเจอกันหน้างาน
บอสได้ไปเก็บถุงพรม ใส่ขยะนะลูก ขยะขยะ เฮาอยู่ให้เพิ่นดีใจเฮาไปเพิ่นคือทอด บ่ได้ คนละชิ้นละชิ้นละชิ้นก็ จักหมื่นล่ะฮะเนี่ยกระจกเพิ่นน่ะ จักพันล่ะ
หกพันครับหกพันพร้อมติดตั้ง
พัน เออ
โอเคก็เอา
บ่ใส่บ่ใส่ฟิล์มติ
ที่เขาเจ้าบ่บ่มาเห็ด
เออ
เขาเจ้าว่าตอนเช้าสิได้อยู่แต่ผมบ่รอผมไป
เออ ไปหาร้านหนาก็จักกี่บาทดอก
ประเทศโอเคอยู่ดี
เออ
ติดกาวจ้ะ
ใครแน่ว่ามันอยู่โคราชเนาะ มันมันเป็นแหล่งของมัน
อ๋อโคราชบ่มีอยู่ไสสิมี
เออ ขยะ ออกไปพร้อมกันนี่ละ เดี๋ยวตามหลังไป ผู้ใดหอดก้อนกับปักหมุดให้เด้อ ฮะไม่กวดก็อยู่รถเฮาพุ่นละ ไม่กวดวัด เก็บของขยะลูกเก็บขยะก่อนที่เราจะเดินทาง ยามเฮาอยู่ก็ให้เพิ่น ดีใจได้ไหมเนาะยามไปก็คือฮอดโอ้ย เป็นตาให้มาพักแท้ได้ไหมเนาะ นอนเต็มอิ่มบ่เนี่ยมื้อคืนนี่
เตรียมเยี่ยมงาน
โอ้ไปฮอดนี่บ่ได้หยังเลยว่าลุยเลยบ่ เดี๋ยวสิตามไปเดี๋ยวนี้คือกันล่ะ โอ้ คันนี้คันนี้ปักเข้าไปเนี่ยบ่นั่นเด้นี่ ผู้ใหญ่มาถึงแค่นั้นเด็กน้อยบ่ใส่เกือบแล่นมาติ ฟังได้บ่รู้เรื่องเลยเด้เนี่ย
เอาเตรียมนะโอ้
อืม
งานว่า
ได้กระจก ได้กระจกใหม่แล้ว อะไรกระจกใครตัวมันแตกยามจอดอยู่เนาะ เออ พอแตกมาอยู่น้ำเดียวตอนแตกน่ะ ใส่กิ๊กเลยฮ้อนบักคักเลยบัดเนี่ย ไปเดินทางปลอดภัย เป้าหมายอยู่ที่สีคิ้วครับทีมงานทั้งผู้ใดพร้อมก่อนออกก่อนครับ เดี๋ยวก็สิไปตามกันนี่แหละ ที่เหลือก็เห็นมันรถบัสติดว่าสิไปที่หลัง ก็ได้ครับรถหกล้อเขาต้องออกก่อนครับหน้างาน ทุกคันสตาร์ทเครื่องเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางเบื้องขยะซอยกันเด้อ มันฮ้อนบ่ล่ะพ่อ ฮะ ฮ้อนให้อยุติ บ่ฮ้อนเลย ถือไปเสียบไม้เถอะแล้ว เอาเขาก็เมียนเหรอตัวเนาะถือไปเลยมีน้ำบ่เคยเอาน้ำมาใส่นี่นี่น้ำนี่นี่นั่น เทใส่เลย เอาไปเสียบอยู่ศาลานั่น ดูแลขยะอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวผู้ใดพร้อมออกไปก่อน ที่เหลือก็สิแม่นรถบัสนี่แหละบัดนี้ พอทีมงานมาท่านลูกครับเห็นบอกว่านัดกันสิบโมงเช้าจังสิออก อาบน้ำอยู่วัดอยู่ว่าก่อนว่าซั่น ไปทุกคนไปออกเดินทางปลอดภัย ไปหยัง ไปหยังบ่อยากลุกติ
อยากไป มาเจ็ดมือผมเคยนอนกับพ่อจักทีพอ
เออ <laughs> สิกลับบ้านเดี๋ยวบัดนี้
กลับบ้านครับเปิดเทอมแล้ว
เอา เอารถหยังล่ะไปส่ง
ก็เลยลากแก๊บไปถึงสถาน
อืม เอาไปเรียนหนังสือก่อนจังมาไหม ไปเดินทางปลอดภัยครับทีมงานเฮา คลิปนี้ไว้สักมีสักก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง